มาติ๊บซะหน่อยเมื่อกี้
พี่ทีได้ข่าวว่านั่งน้ำลายหยดอยู่ข้างล่าง
ครับผม
น่าเกลียดไปหน่อยพี่
เอาเดี๋ยวอยู่กันครบสามคนแล้วเดี๋ยวช่วยทำบุญดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคงต้องมีเสื้อที่บอกว่าเราช่วยกันขายแล้วก็เอาเงินไปร่วมบริจาคให้กับคนน้ำท่วมแล้วก็ฟื้นฟูบ้านที่เขาประสบภัยกันเนาะ
ครับ
นิดนึง
ครับ
ไหนอะพี่เสื้อพี่
โน่นโน่นทางโน้นทางโน้น
อ่านิดนึง
เสื้อ
นิดนึงนิดนึง
ลายสวยนะครับสวยมากเลยนะครับ
คือจริงๆเขาต้องมีสกรีนแบบลายแบบช่วยน้ำท่วมอะไรต่างๆแต่ว่าเราเอาสวยเขาว่า
ครับ
จะได้ใส่ได้ทุกเทศกาล
ใช้ได้จริงนะคะ
ใช่ไหม
ใช้ได้เลย
เรามีเรามีเคาน์เตอร์ขายอยู่ข้างหลังนะครับร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
แต่ถ้าเกิดใครจะซื้อจากมือของศิลปินนะครับ เอ เอฟ เชิญเลยนะฮะให้มากกว่าร้อยเก้าเก้าก็ได้คนไหนสนใจบ้าง
ร่วมกันทำบุญนะตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่เนื้อผ้าดีนะเนี่ย
ซื้อ เดี๋ยวเขาเขาขายไม่ได้เขาไม่ได้กลับบ้านนะ
ได้ทั้งเสื้อนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญด้วยนะครับ
ใช่ครับผมโอ้โหนี่สวยสวยมากเลยนะ
อ่ะคนไหนคนไหนสนใจซื้อเสื้อนะครับเชิญหน้าเวทีนะครับช่วยกันทำบุญนะครับ
นี่นี่นี่อมรินทร์อมรินทร์ซิตี้
นิดนึงครับ
ว่ายังไง
มีไหม มีไหมครับ
หรือว่าต้องให้พี่อ๊อฟใส่
ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออต้องให้ใส่ก่อนพี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟต้องใส่ก่อนแล้ว
ผมว่าถ้าผมใส่เขาจะไม่ซื้อสิครับ
น้องๆสนใจไหมครับร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวเซ็นให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเซ็นให้ด้วย
เดี๋ยวลองลองดูสักตัว
ลายเซ็นยากนะครับ
มีตังบาทนึงเนาะ
มาฝากให้ผมก่อนพี่อ๊อฟ
ใครไหน
ใส่แล้ว
พ่อคุณแม่อยู่ไหนเนี่ยให้มาตังมาบาทเดียวมาเที่ยว
ไหนดูลายก่อนสิ
เดี๋ยวพี่อ๊อฟใส่โชว์ดูว่าสวยขนาดไหน
อ๋อลายนี้มันเป็นลายสาวๆใช่ไหมหรือเปล่าอ๋ออันนี้อันนี้มันออกจะบอกสนับสนุน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอันนี้ ขอไปอีกตัวได้ไหม
เออใช่ค่ะแต่ว่าเป็นหนูชอบ
มันก็ดูเปรี้ยวดีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้แบบ no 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 smoking ห้ามสูบบุหรี่นะ
นี่เป็นลายอะไรครับหันโชว์
ให้ดูด้านหลัง
อ๋ออันนี้เป็น
ใช่
ลายผู้หญิงนิดนึง
เออ
หวาดเสียวเล็กๆหวาดเสียวเล็ก
ๆนิดนึง
นี่คุณผู้ชายอาจจะชอบ
อ่ะตัวไหนตัวไหนพี่
ตัวไหนไซส์
เที่ยวไปไหนอ่ะ
ไซส์มีหลายไซส์นะครับผม
ครับมีหลายไซส์ครับ
ไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้ครับ
แต่ถ้า
ตัวนี้ใส่ได้ไหม
เนี่ยได้แน่ๆ
ได้ได้อ่ะ
ถ้าใหญ่ก็ใส่เป็นชุดนอนครับเซ็กซี่ดีฮะ
ได้ได้หรือว่าลูกชายอยากเป็นลูกสาวก็ใส่ตัวนี้
นี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ๋อเอาตกลงเอานี้ใช่ไหมพี่ซื้อไปให้เมียใช่ไหม
ครับ
ๆอ่า มีลายมีลายอะไรอะไรดีครับ
เอาเอาอะไรนี้ปะอะไรนี้
อันนี้ไซส์ขอดูไซส์ก่อน
เอาเอาตัวไหนฮะ
อันนี้ถ้าเป็นเมแกนฟ็อกซ์แน่นอน
ใช่ไหม
เอาจริงไหมเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวไป
ไหม
ใช่ไหมเอาพี่เอาตัวไหน
เอาใช่ไหมฮะ
นี่ใช่ไหม
เอาลายเซ็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่พี่ห้อยทั้งปึ้งเลยนะฮะมาแล้วลูกโป่ง
ได้มาแล้วได้มาแล้วนะ
เข้าตัวนี้อ่ะลูกโป่งครับ ลาย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ลายเนี้ยลายเนี้ย
เดี๋ยวผมถอดให้เนาะหรือพี่จะถอดเอง
ขึ้นมาถอดบนเวทีป่ะพี่
พี่จะถอดหรือผม
พี่มาถอดบนเวทีได้
ครับ
ลูกโป่งจ๋านี่พี่คนนี้เขาเอานี่คนนี้
นะครับ
เอาลายเซ็นทุกคนด้วยนะ
ขายได้แล้วเหมือนกันครับผม
โหน่ารักทุกคนเลย
น่ารักทุกคนเลยอ่ะ
ขายเก่งกันทุกคน
ไซส์เลยครับ
เสื้อเหรอฮะพร้อมลายเซ็นด้วยสามร้อย
คุณพี่ใส่ไซส์อะไรนะครับ X X X L ป่ะครับ เรามีแต่ไซส์ L ใหญ่สุด
เดี๋ยวผมถอดให้ก่อนนะครับ
โอเคเนาะส่งต่อครับ อันนี้
ตอนนี้
ใส่ได้ใส่ได้เสื้อตัวใหญ่นะครับ
พอขายดีปุ๊บก็ขายดีจริงๆเลยมากันเรื่อยๆ
แต่พี่ก่อนใส่พี่ต้องไปซักก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นช่วงทำมาหากินนะครับช่วงนี้ช่วยช่วยกันช่วยคนน้ำท่วมนะครับถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มเริ่มลดไปแล้ว แต่ว่ายังคงต้องปรับบ้านแล้วกลับไปฟื้นฟูบ้านอีกเยอะเลยให้ตังค์แล้วครับยังไม่ครบเลยเขาเอาทุกคนเลยนะลายเซ็นครบทุกคนยังพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟเซ็นให้พี่หน่อยฮะ
ครับผม
พี่เขาพี่เขากลุ่มแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เดี๋ยวผมเซ็นให้
พี่แดดมันแรงใช่ไหมตอนนี้ โอเคเดี๋ยวได้เต็มที่ เสื้อเราค่อนข้างจะเซ็กซี่ไปหน่อยนะ ใส่แล้วเนี่ยน้ำแห้งเลย สนใจ คือที่อื่นเขาจะขายเสื้อบอกว่าเออค่อนข้างจะมีอะไรนะเพื่อผู้ประสบภัยน้ำใจไทยนู่นนี่ใช่ไหม เราเน้นใช้จริงใส่แล้วเซ็กซี่ใส่แล้วอึมอะไรอย่างงี้ อ่ะได้ยังของของพี่กลุ่มของพี่กลุ่มเราได้ยังครับ ลูกสาวอยากได้โอ้โหเพื่อเป็นพ่อที่ดีมากพี่เจ๋ง นะ โอเคครบแล้วขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับฝากให้ลูกสาวพี่ เนาะ ได้ยอดได้ยอด
ไม่มัวแต่นับตังค์ไม่ได้พูดเลย
มีไหม
มีมีครับ
อันนี้มีไหม
ที่ซุ้มครับมีอีกครับ
เออเอาไม้ลูกโป่งด้วยเอาไม้ลูกโป่งด้วย
ครับ
เนาะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาช่วยกันนะครับแฟนคลับของ เอฟ ก็เยอะอยู่เนาะสัตหีบ
ครับ
ระวังนะลูกปีนมาเดี๋ยวตก
เอ็ก แอล มีไหม เอ็ก แอล มีครับมีแต่แต่
ระวังตกนะลูก